บรรยากาศตอนแลงๆลมเย็นสบายครับมื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะทั้งบ้านหนองคันบ้านหนองคันตำบลธาตุทองอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิบ้านหนองคันเนี่ยเป็นหมู่บ้านสุดท้ายครับข้ามไปอีกหน่อยนึงก็เป็นเขตอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิแล้วมื้อนี้สยามการเลาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีหยังน้อครับเนี่ยบ้านหนองคันมีอีหยังดีมื้อนี้ได้มาหาเลาะเที่ยวตลาดนัดบ้านหนองคันครับหลังจากที่หาเลาะตลาดนัดแล้วก็มาหาเลาะเบิ่งหม่องนี้กันครับนี่นะครับอุโมงค์ลอดใต้ทางถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งถนนชัยภูมิชุมแพผมมีความสนใจในอุโมงค์ลอดใต้ทางถนนชัยภูมิชุมแพในเขตพื้นที่อำเภอภูเขียวบ้านเฮาเนี่ยว่ามันมีจักจุดครับจากที่ผมหาเลาะเบิ่งในพื้นที่อำเภอภูเขียวบ้านเฮาเนี่ยผมว่าอุโมงค์ลอดใต้ทางน่ะมีอยู่ห้าจุดครับก็จะมีบ้านหนองคันจุดหนึ่งบ้านหนองกรุงสองจุดบ้านบัวพักเกวียนอีกหนึ่งจุดแล้วก็บ้านห้วยพวงอีกหนึ่งจุดนะเป็นจังไดครับพอได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ลอดใต้อุโมงค์บ้านหนองคันแล้วครับความรู้สึกเป็นจังไดผมก็รู้สึกว่ามันแคบเนาะจากข้อมูลที่ผมหามานะครับอุโมงค์ลอดใต้ทางนะครับมีความกว้างสามเมตรครับสูง สองจุดสี่ เมตรถ้าเทียบกับรถกระบะแล้วครับความกว้างของรถกระบะก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรครับสูงก็ประมาณสองเมตรก็ถือว่าพอดีเลยถ้าขับรถกระบะมาลอดใต้ทางอุโมงค์ต้องขับด้วยความระมัดระวังครับย่านมันไปขูดขีดกับอุโมงค์ครับเพราะว่าเพิ่นได้ออกแบบความสูงความกว้างบ่ได้เผื่อไว้หลายครับเนี่ยพอขับรถออกมาจากอุโมงค์แล้วครับขับมาจากน้อยก็จะเป็นตลาดบ้านหนองคันฝั่งด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นทางไปบ้านท่าทองเขตพื้นที่แถวๆนี้เป็นเขตตำบลท่าทองอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิพอขับรถผ่านตลาดบ้านหนองคันมาต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นบ้านหนองกรุงครับเลี้ยวเบิ่งไปทางซ้ายโอ้บรรยากาศดีสวยงามคักหลายครับบรรยากาศช่วงนี้ประมาณหกโมงแลงครับพอขับรถออกมาจากบ้านหนองคันได้ประมาณห้ากิโลเมตรก็มาถึงบ้านหนองกรุงแล้วครับบ้านหนองกรุงน่ะเป็นเขตพื้นที่ของตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิคือกันฝั่งด้านซ้ายนี่เป็นโรงเรียนกวางโจนศึกษาครับเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาของตำบลกวางโจนบ้านกวางโจนบ้านที่เป็นตำบลครับอยู่ฝั่งทางด้านขวามือครับห่างจากถนนเส้นนี้ไปประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรขับรถเลาะไปตามทางถนนเส้นทางที่จะเข้าบ้านหนองกรุงครับบ้านหนองกรุงเห็นบอกว่ามีอุโมงค์ลอดใต้ทางสองจุดนี่เป็นจุดแรกครับอุโมงค์ลอดใต้ทางขับรถไปหาเลาะเบิ่งกันครับบรรยากาศในอุโมงค์สิเป็นจังใดกับบรรยากาศคล้ายๆกันนะครับอุโมงค์แถวๆบ้านเฮาก็จะมีความกว้างความสูงเท่ากันเป๊ะเลยแต่ละที่ก็จะมีสองช่องครับมีทางเข้ามีทางออกพอขับรถมาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นทางไปบ้านสวนอ้อยบ้านกวางโจนพุ่นละครับพอขับรถออกมาจากอุโมงค์ได้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับมองซ้ายมองขวาให้ดีพอรถที่มาทางตรงครับบางทีเพิ่นขับมาเร็วอาจเกิดอุบัติเหตุนี้อย่างได้ในความคิดของผมนะครับผมว่าการใส่อุโมงค์ลอดใต้ทางครับมีความปลอดภัยกว่าการใส่ยูเทิร์นเพราะว่าขับรถบ่ต้องไประวังรถครับระวังแค่ตอนทางออกแค่นั้นเนี่ยนะครับพอขับมาก็ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับเพื่อความปลอดภัยในการใส่อุโมงค์พอขับรถออกมาจากทางลอดอุโมงค์ครับขับรถเลาะไปตามทางครับเส้นทางที่จะเข้าไปบ้านหนองกรุง แต่มื้อนี้เฮาบ่เข้าบ้านหนองกุงครับบ้านหนองกุงก็เป็นบ้านพี่บ้านน้องผมเนาะเป็นญาติพี่น้องทั้งแม่ตู้ครับแม่ตู้ก็พามาหาพี่น้องหลายเที่ยแล้วพอขับมาจักน้อยนี่แหละครับเป็นทางเข้าบ้านหนองกุงฟังทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาของบ้านหนองกุงขับรถเลาะตามทางบ้านหนองกุงต่อไปอีกครับไปหาเลาะเบิ่งอุโมงค์ลอดใต้ทางจุดที่สองของบ้านหนองกุงอยู่บ่ไกลกันนะครับกับประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนี่แหละพอขับรถมาบ่ไกลครับเลี้ยวเห็นแล้วครับอุโมงค์จุดที่สองของบ้านหนองกุงจากที่ผมเคยได้ยินข่าวมาครับว่าเกิดอุบัติเหตุตรงบริเวณทางออกอุโมงค์เนี่ยหลายเที่ยแล้วระหว่างคนที่ขับรถทางตรงกับคนขับรถออกมาจากอุโมงค์ออกมาเจอกันพอดีเลยเกิดอุบัติเหตุชนกันก็ขอเตือนไทยพี่น้องบ้านเฮาครับถ้ามีโอกาสขับรถมาใส่อุโมงค์พื้นที่แถวๆบ้านหนองคันบ้านหนองกุงบ้านบัวพักเกวียนเนี่ยต้องใส่ความระมัดระวังครับขับรถออกมาต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคนที่ขับรถออกมาจากอุโมงค์ก็ต้องขับรถซ่าๆครับเลี้ยวเบิ่งดีๆครับถ้าว่างยังค่อยขับรถออกมาคนที่ขับรถตรงมาก็ขับซ่าๆคือกันครับอย่าขับเร็วพอขับรถมาถึงบ้านหนองกุงฝั่งนี้ผมก็นึกได้ครับเห็นมีคนบอกว่ามีร้านกาแฟของอ้ายคำมอดครับอ้ายคำมอดพรคุณเดชนักร้องชื่อดังครับนักร้องหมอลำเรามาได้แฟนทั้งบ้านหนองกุงเรามาเปิดร้านกาแฟขายอยู่หม่องนี้ซื้อร้านกาแฟวิ่งว่าวกาแฟสดครับขับรถเข้าไปประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรถ้ามีโอกาสดีๆสิมาหาเลาะกินกาแฟของร้านไอ้คำมอดเด้อครับตอนนี้มันแลงแล้วกินกาแฟบ่ได้แล้วสิหากินแต่น้ำเก๊กฮวยเหลืองๆเย็นๆสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยขับรถลอดใต้อุโมงค์กลับมาทางฝั่งบ้านหนองกุงมองเก้าครับเส้นทางที่จะไปบ้านบัวพระเกวียนต่อไปเขาจะไปบ้านบัวพระเกวียนครับไปหาเลาะเบิ่งอุโมงค์ลอดใต้ทางบ้านบัวพระเกวียนครับบรรยากาศสิเป็นจังใดบรรยากาศสิคือทั้งบ้านหนองคันหนองกุงบ่ขับรถเลาะตามทางถนนเส้นชัยภูมิชุมแพครับไปทางบ้านบัวพระเกวียนครับบ้านบัวพระเกวียนกับบ้านหนองกุงก็เป็นตำบลเดียวกันครับตำบลกวางโจนคือกันห่างกันกับประมาณสามกิโลเมตรนี่แหละพอขับรถมาถึงทางเข้าบ้านบัวพระเกวียนครับเหลียวเบิ่งไปทางด้านซ้ายแล้วเห็นดอกจานสวยงามบานสะพรั่งเลยเหลียวเบิ่งไปไกลๆบ่แม่นภูหยังครับเป็นภูตะเภาครับเหลียวเบิ่งมุมนี่ก็เป็นมุมแปลกๆเนาะมุมทางบ้านบัวพระเกวียนก็เป็นทรงกระโปรงมะพร้าวคว่ำเหลียวเบิ่งไปทางด้านซ้ายมือก็เห็นเป็นท้องฟ้าสีส้มๆตะเวนตกดินทั้งภูหยวกขับรถต่อมาอีกบ่ไกลครับขับรถมาฮอดแล้วอุโมงค์ลอดใต้ทางบ้านบัวพระเกวียนมาจอดเหลียวเบิ่งก็เป็นสเปคเดียวกันมาตรฐานเดียวกันเบิดเลยครับความกว้างก็ประมาณสามเมตรสูงก็ประมาณ สองจุดสี่ เมตรครับเนี่ยรถกระบะลอดใต้พอดีเลยไทบ้านเพิ่นก็ใช้ถนนเส้นนี้อุโมงค์หม่องนี้สัญจรกันไปมาทุกมื้อครับเนี่ยพื้นที่แถวแถวบ้านบัวพระเกวียนบ้านหนองคันบ้านหนองกุงนี่นะครับขับรถเลาะเข้ามาเบิ่งบรรยากาศใต้อุโมงค์บ้านบัวพระเกวียนกันครับผมเคยขับรถมาลอดใต้อุโมงค์บ้านบัวพระเกวียนนะครับตอนกลางคืนเนี่ยเพิ่นมีไฟนะครับไฟข้างๆตรงหม่องนี้แหละมันจะเปิดแสงสว่างให้เฮาเหลียวเห็นพอขับรถลอดใต้อุโมงค์มาทางฝั่งนี้ครับเส้นทางนี้ก็สิไปพุ่นละครับทั้งบ้านเพชรบ้านหนองปอแดงไปฮอดจนถึงบ้านกวางโจนไปครับขับรถเลาะต่อปีครับขับรถลอดอุโมงค์ย้อนกลับมาเส้นทางที่จะไปทางอำเภอภูเขียวจากที่เฮาขับรถเลาะมาก็สิมีอุโมงค์บ้านหนองคันหนึ่งจุดครับบ้านหนองกุงสองจุดแล้วก็บ้านบัวพระเกวียนอีกหนึ่งจุดยังเหลืออุโมงค์อีกจุดหนึ่งครับอยู่บ้านห้วยพวงรวมเป็นห้าจุดพอดี ขับรถเลาะตามทางไปเลยครับเส้นทางที่จะไปอำเภอภูเขียวเดี๋ยวเบิ่งไปทางด้านขวามือบ้านบัวพระเกวียนนั่นนะครับเป็นทางเข้าบ้านเพชรพอเวลาผมกลับบ้านมาย่ำใดก็ขับรถลอดใต้อุโมงค์ขับรถเข้าบ้านเพชรกับฟังทางนี้แหละครับฟังทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านบัวพระเกวียนครับโรงเรียนระดับประถมศึกษาของหมู่บ้านครับเนี่ยพอขับต่อมาอีกก็จะเป็นสถานีอนามัยบ้านบัวพระเกวียนฟังทางด้านซ้ายมือบ้านบัวพระเกวียนเส้นทางที่จะไปบ้านหนองแหวงเนี่ยเพิ่นมีร้านลาบเป็ดหลายหลายร้านครับผมเคยมากินอยู่ร้านนึงนะโอ้รสชาติแซ่บครับพอขับรถเลาะมาถึงบ้านบัวพระเกวียนบรรยากาศก็ค่ำลงเรื่อยๆแล้วน่าจะเป็นเวลาประมาณเกือบหนึ่งทุ่มแล้วพอขับรถต่อไปประมาณสามกิโลเมตรครับมาถึงสามแยกบ้านหนองแหวงทางด้านซ้ายมือก็จะมีปั๊มน้ำมันพีทีครับผมมาหาเติมน้ำมันอยู่ปั๊มนี่แหละเป็นประจำข้างหน้านี่ก็เป็นสามแยกไฟแดงบ้านหนองแหวงครับเนี่ยถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางบ้านหนองแหวงไปจนถึงบ้านหนองงูเหลือมเขตพื้นที่ตำบลบ้านเพชรก็เลี้ยวขวาเข้าไปทางบ้านเพชรอีกทางหนึ่งก็ได้ถ้าขับรถตรงไปทางใหญ่ก็เป็นเขตอำเภอบ้านแท่นไปจนถึงเขตอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพุ่นล่ะครับถ้าขับรถเลาะต่อปีประมาณเก้ากิโลเมตรก็เข้าตัวอำเภอภูเขียวแล้วขับรถเลาะต่อปีครับบ้านข้างหน้านี่แหละครับเป็นบ้านห้วยพวงครับบ้านห้วยพวงห่างจากบ้านหนองแวงกับประมาณสามกิโลเมตรเดี๋ยวเบิ่งไปทางด้านซ้ายนะโอ้บรรยากาศดีสวยงามครับตะเวนตกดินที่ภูหยวกพอขับรถมาทางบ้านหนองแวงบ้านห้วยพวงในพื้นที่แถวๆนี้เป็นเขตตำบลโอโลอำเภอภูเขียวขับรถมาฮอดแล้วครับเนี่ยทางเข้าบ้านห้วยพวงครับพอขับรถเข้ามาถึงบ้านห้วยพวงก็เลี้ยวซ้ายตามทางไปเลยครับบ่ต้องขึ้นถนนใหญ่เดี๋ยวเบิ่งไปทางเทิงนะครับน่าจะเกิดอุบัติเหตุครับรถอ้อยน่าจะคว่ำเห็นเพิ่นกำลังเก็บอ้อยกันอยู่ขับรถมาจอดตรงบริเวณทางเข้าอุโมงค์ลอดใต้ทางบ้านห้วยพวงพอมาถึงบ้านห้วยพวงเนี่ยบรรยากาศเป็นตอนแลงๆแล้วไฟในอุโมงค์มันก็ติดแล้วครับเนี่ยเหลียวเบิ่งไปเป็นจังไดครับสีสันสวยงามบ่ไฟวอร์มไลท์เด้ครับเนี่ยเหลียงอุยหุยอยู่ขับรถลอดใต้อุโมงค์มาครับเนี่ยครับบรรยากาศเป็นจังไดยามเมื่อคืนใต้อุโมงค์ครับบรรยากาศก็แจ้งสว่างจังซี่แหละครับมีไฟส่องสว่างให้นำขับรถลอดใต้อุโมงค์มาก็จะเป็นบ้านห้วยพวงอีกฝั่งหนึ่งครับเส้นทางนี้ก็จะย้อนกลับไปทางบ้านหนองแวงพอขับรถลอดมาถึงฝั่งนี้แล้วก็จะย้อนกลับไปทางฝั่งเก่าครับไปขับรถย้อนมาทางฝั่งทางโรงเรียนบ้านห้วยพวงครับฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยเป็นฝั่งทางหมู่บ้านฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งทางโรงเรียนเป็นยังไงเนาะครับสยามการเลาะพามาเบิ่งอุโมงค์ลอดใต้ทางของอำเภอภูเขียวบ้านเฮาก็มีหาจุดเนาะมันมีอุโมงค์ลอดใต้ทางของบ้านใดอีกบ่ครับผมก็นึกบ่ออกอีหลีถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้เด้อครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละครับสวัสดีครับ